ต่อไปคนวันเกิดสุดท้ายแล้วนะครับวันเสาร์นะครับอ่ะ มาดูกันว่าไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นอย่างไรบ้างโอเควันเสาร์รอแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะคะไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงว้าววันเสาร์นี่ มาเลยนะครับเงินมาเลยงานมาเลยอุปสรรคมาพร้อมกัน ก็โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะต้องบอกก่อนได้ Eight of Pentacles นะครับได้ Eight of Wands แล้วก็ได้ Eight of Swords Eight หมดเลย เออได้หนึ่งเหรียญนะแล้วไพ่ไม้เท้าแล้วก็มาได้เอ่อ Eight of Swords อีกอ๋อ Page of Wands นะฮะโอเคอย่างที่บอกเลยว่าในสัปดาห์นี้เรื่องเงินของคนที่เกิดวันเสาร์คุณน่ะเรื่องเงินเรื่องงานอาจารย์ไม่ห่วงนะในสัปดาห์นี้แต่มันมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาอยู่นะ เขาเรียกว่าอะไรงาเงินเนี่ยมันส่วนหนึ่งเงินมันคือความสุขอ่ะส่วนหนึ่งของคนที่เกิดวันเสาร์แต่มันมีความทุกข์เข้ามาก็คือเรื่องงานแล้วก็เรื่องอุปสรรคอ่ะอาจจะมีแฝงเรื่องความรักด้วยนะบางคนอ่ะอ่ะอาจจะมีแฝงเรื่องความรักเอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์ตีให้เป็นสามเรื่องแล้วกันเรื่องเรื่องเงินเนี่ยอาจารย์ไม่เถียงโอเคเรื่องเงินไม่เถียงแต่เรื่องงานบางทีบางอย่างตัวคุณเองอาจจะต้องได้เข้าไปรับผิดชอบและได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองนั้นน่ะจะต้องเป็นต้นแบบมันเลยอาจจำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรงนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บางทีโปรเจกต์นี้ไม่เคยทำคุณเองก็ต้องได้ทำโปรเจกต์นี้ไม่เคยคิดตัวคุณเองก็ต้องได้คิดนะมันอาจจะเป็นห่วงที่แบบรู้สึกเหมือนยิ่งสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันเสาร์นี่เตรียมตัวเลยอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวางแผนเข้ามาแน่นอนของคนที่เกิดวันเสาร์เอาเป็นว่าอาจารย์ให้กำลังใจคนที่เกิดวันเสาร์มากๆนะครับแต่อย่างน้อยเรื่องเงินอาจารย์ไม่ห่วงนะคุณมีโอกาสได้รับเงินได้รับโชคได้รับทรัพย์แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ